อสังกิริฏฐะอสังกิเลสิกะภาษาบาลีก็คืออสังกิริฏฐาอสังกิเลสิเกหิธัมเมหิ
ตรงนั้นเขียนสลายละบอก
องค์ธรรมคือโลกุระจิต8เจสิก 3 6 นิพพาน
ไม่สลายละ
จิตเจนามขันธ์4อายตนะโลกุระจิต8เป็นมนายตนะเจสิก3 6นิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุโลกุระจิต8เป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิก3 6นิพพานเป็นธรรมธาตุ ก็ต้องนับเฉพาะ โอฬาริกรูป2จิตเจนิพพานมาแล้วก็เหลือโอ12เยธรรมาคือโอฬาริกรูป2เป็นรูปรูปประกอบกายไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจสิก52ต่อไปอุปาทาธัมเมหิองค์นำคืออุปาทายรูป24เว้นมหาภูตรูป4อุปาทายรูป24เป็นรูปขันธ์ อุปาทายรูป24โอฬาริกรูปในนี้เว้นโอฬาริกายนะมี10ใช่ไหม ก็เว้นโผฏฐา ปฐวีเตโชวายโยเนี่ยมันมหาภูตรูปเนี่ย เป็นโผฏฐาเพราะฉะนั้นโอจึงเหลือโอ9เว้นโผฏฐายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอ9ธรรม1เว้นโผฏฐธาตุ รูปมีธรรม ก็นับเฉพาะจิต89หาตัวประกอบของจิต89คือเจสิก52เอาเจสิก52ไปแยกขันธ์ในธาตุสัมปยุตก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขารเจสิก52เป็นธรรมายตนะธาตุใส่ไม่ได้ ให้ยกมาใส่บางส่วนธรรมายตนะธาตุบางส่วนคือเจสิก52ต่อไปจิต89เป็นนามจิตเจวิปกับรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้เป็นคำตอบตายตัวเนาะ ต่อไปอทุกขมะสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ สามนิเทศ องค์นำเดียวกันนะ อทุกขมะสุขายะเวทนายะสัมยุตตะอุเบกขาสหคตะที่ในติกะและทุกกะองค์นำเดียวกันคืออุเบกขาสหคตจิต55เจสิก46เว้นเวทนาจิตเจเว้นเมก็ได้ขันธ์ เจสิก46เว้นสัญญาขันธ์กับสังขารขันธ์อุเบกขา55เป็นญาณขันธ์อุเบกขา55ได้มนายตนะ1เจสิก46เป็นธรรมายตนะ อุเบกขา55ได้วิญญาณธาตุ6เว้นกายวิญญาณธาตุเจสิก46เป็นธรรมธาตุ จิตเจมาแล้วก็ต้องนับเฉพาะโอฬาริกรูป2เป็นรูปรูปประกอบกายอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจสิก52ต่อไป คันธสัมยุตตะโนคันธะอันนี้ลืมจุดนะ คันธสัมยุตเตหิเจวะโนจะคันเถหิธัมเมหิวิสุลืมจุด
ค่ะ
มาจุดเลย องค์ธรรมคือโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2เจตสิกเต็มเต็มก็คือ26โนคันธะเอาคันธะออกจาก3ออกเหลือเจตสิก23เว้นคันธะออกจาก3แล้วเอามานับสงเคราะห์เป็นขันธ์ธาตุ จิตกเจก็ได้นามขันธ์4อายนะโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2เป็นมนายตนะเจตสิก23เป็น ธรรมายตนะโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก23เป็นธรรมธาตุจิตเจก็นับสงเคราะห์ โอราลิกรูป12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกันน4 1 7บางส่วนเจตสิก52ต่อไปนามะ รูปนามรูป ศัพท์บาลีคือวิญญาณปัจจยานามรูเปนะนามคือองค์ธรรมคือเจตสิก52รูปคือรูป28มานับสงเคราะห์ออกมาเป็นขันธ์ธาตุรูป28เป็นรูปขันธ์เจตสิก52เป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์โอราลิกรูป12ในรูป28เป็นโอราลิกายนะ10เจตสิก52สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอ10ธรรม1รูปมีธรรม นะรูปมีธรรมก็นับสงเคราะห์จิต89อาจารย์วิจิราเขียนอะไร
สั่งเลย
จิต89จิต89หาตัวประกอบก่อนก็คือเจตสิก52แล้วเอาเจตสิก52ไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบ ก็ได้มีสี่ขันธ์หักวิญญาณขันธ์เจตสิก52ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขารเจตสิก52เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกใส่บางส่วนก็คือ ธรรมายธาตุบางส่วนคือเจตสิก52จิต89เป็นนามจิตเต็มวิปกับรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนสุนิต ต่อไปอาจยคามีหิธัมเมหิ องค์ธรรมคืออกุศลจิต12โลกิยกุศลจิต17เจตสิก52จิตกเตนับสงเคราะห์ลงมาเป็นนามขันธ์4อายตนะอกุศลจิต12โลกิยกุศลจิต17เป็นมนายตนะเจตสิก52เป็นธรรมายตนะธาตุอกุศลจิต12โลกิยกุศลจิต17เป็นมโนยธาตุเจตสิก52เป็นธรรมธาตุจิตเตมาก็นับสงเคราะห์โอ12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกับน4 1 7บางส่วนเจตสิก52ต่อไปรูปีหิธัมเมหิรูปธรรม องค์ธรรมคือรูป28รูป28นับสงเคราะห์มาเป็นรูปขันธ์โอราลิกรูป12เป็นโอราลิกายนะ10สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะธาตุเท่ากันโอ10ธรรม1รูปมีธรรมก็นับสงเคราะห์จิต89หาตัวประกอบก็คือเจตสิก52เอาเจตสิก52ไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิก52เป็นธรรมายธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกใส่บางส่วนธรรมายธาตุบางส่วนคือเจตสิก52จิต89เป็นนามจิตเต็มจิตเต็มวิปกับรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนสุนิต ต่อไปอเสกเขหิธัมเมหิอเสกขะของนั้นได้แก่อรหัตผลจิตหนึ่งเจสิก36จิตเจนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นนามขันธ์สี่ อรหัตผลจิตหนึ่งเป็นมนายตนะเจสิก36เป็นธรรมายตนะ อรหัตผลจิตหนึ่งเป็นมโนยธาตุเจสิก36เป็นธรรมธาตุ จิตเจก็นับสงเคราะห์โอราลิกรูป12ซึ่งเป็นรูปรูปประกอบกับอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจสิก52มีลืมจุดสเหตุเกหิเจวะนาจะเหตุหิธัมเมหิ องค์นำได้แก่สเหตุกจิต71เจสิกเต็มเต็ม52เขาบอกนะจะ เหตุก็ต้องเอาเหตุ6ออกจึงเหลือเจสิก
แกบอกอะไรลืมจุด
เหลือ 46เว้นเหตุ6จิตกเจก็ได้นามขันธ์4อายตนะสเหตุกจิต71เป็นมนายตนะเจสิก46เป็นธรรมายตนะธาตุสเหตุกจิต71เป็นแค่มโนญาณธาตุเจสิก46เป็นธรรมธาตุจิตเจก็ต้องนับสงเคราะห์โอราลิกรูป12เป็นรูปรูปประกอบกับอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนับ417บางส่วนเจสิก52ต่อไปจิตตสหคูหิธัมเมหิ เกิดพร้อมกับจิต ของเราคือเจสิก52มียติรูป2ตกสระอิ มียติรูป2เป็นรูปขันธ์เจสิก52เป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมด ทั้งเจสิก52และวิญญาติรูป2เป็นแค่ธรรมายนะธรรมธาตุเท่านั้น รูปมีธรรม ก็นับสังเคราะห์จิต89หาตัวประกอบของจิต89คือเจสิก52เอาเจสิก52ไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมยุตก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจสิก52เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วนธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือเจสิก52จิต89เป็นนามจิตเต็มวิกรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนวิป ต่อไปชีวิตตินทรีย์ ชีวิตตินทรีย์ ของนำได้แก่ชีวิตรูป กับชีวิตตินทรีย์เจตสิก ใหญ่ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตตินทรีย์เจตสิกเป็นขันธ์อะไร
สังขารขันธ์
ขันธ์อะไร
สัง
สังขารขันธ์ ทั้งชีวิตรูปและชีวิตตินทรีย์เจตสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุเท่านั้น รูปมีธรรมก็นับสังเคราะห์จิต89ตัวประกอบก็คือเจสิก52เจสิก52มาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ ขันธ์3คือเวทนาสัญญา สังขาร ตรงนี้เป็นสังขาร ใช่ไหมลบวินออกไป เจสิก52เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วนก็คือเจสิก52ต่อไปจิต89เป็นนามจิตเต็มวิกรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนสุนิต ต่อไป ปณี เตหิธัมเมหิปณีตะองค์นั้นได้แก่โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานจิตเจก็ได้นามขันธ์4โลกุตระจิต8เป็นมนายตนะเจตสิก36นิพพานเป็นธรรมายตนะโลกุตระจิต8เป็นมโนยธาตุเจตสิก36นิพพานเป็นธรรมธาตุ จิตเจนิพพานมาก็นับสงเคราะห์โอราลิกรูป12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจตสิกคาบ2ต่อไปชลายะ ชลารูปชรานามชรารูปเป็นรูปขันธ์นามเป็นแค่สังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุรูปมีธรรมนับสงเคราะห์จิต89หาตัวประกอบ ตัวประกอบคือเจตสิกคาบ2เป็นแค่ขันธธาตุก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิกคาบ2เป็นธรรมายธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกใส่บางส่วนธรรมายธาตุบางส่วนเป็นเจตสิกคาบ2จิต89เป็นนามจิตเตมวิกรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วน10นิบต่อไปอิทธิปาเทนะ อิทธิบาทองค์นั้นได้แก่ฉันทะวิริยะมรรคจิตสี่ปัญญา ฉันทะวิริยะปัญญาเป็นสังขารขันธ์มรรคจิตสี่เป็นวิญญาณขันธ์มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะฉันทะวิริยะปัญญาเป็นธรรมายตนะมรรคจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุฉันทะวิริยะปัญญา เป็นธรรมธาตุ จิตเจ อันนี้ก็เรียกว่าจิตเจก็นับสงเคราะห์โอราลิกรูป12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิตรงนี้ลืมอสัง ตรงนี้ลืมฎีกาอสัง นับสงรูปไม่ประกอบกับน417บางส่วนเจตสิกคาบ2ต่อไป วิปากธรรมธรรมเมหิ เป็นทุติยบทของวิปากติกะ องค์นำก็ได้แก่อกุศลจิต2กุศลจิต21เจตสิกคาบ2จิตเจก็ได้นามขันธ์4อกุศลจิต2กุศลจิต21เป็นมนายตนะเจตสิกคาบ2เป็นธรรมายตนะ อกุศลจิต12กุศลจิต21เป็นมโนยธาตุเจตสิกคาบ2เป็นธรรมธาตุจิตเจก็นับสงเคราะห์โอ12เป็นรูปรูปประกอบอะไร ไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจตสิกคาบ2ต่อไปสังกิริเฉหิเจวะโนจักกิเร เสหิธัมเมหิ ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนก็คืออกุศลจิต2เจตสิก27เขาบอกโนกิเลสต้องเอากิเลสองค์ธรรม10ออกจึงเจตสิกจึงเหลือ17เว้นกิเลสองค์ธรรม10จิตกเจก็ได้นามขันธ์4อกุศลจิต2เป็นมนายตนะเจตสิก17เป็นธรรมายตนะ อกุศลจิต2เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก17เป็นธรรมธาตุก็นับสงเคราะห์อะไร จิตเจก็นับสงเคราะห์โอ12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจตสิกคาบ2อาจารย์จารุจิระใส่ อสัง